ประชาสัมพันธ์งาน ST Summer Sale ครั้งที่ สิบสี่ ลดพิเศษสุดๆ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าเริ่มต้นตัวละ ห้าสิบ บาท ณ สี่แยกศรีเทพาถนนเทพรักษ์ กม สี่ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายเทวิน ลิมวิภูวัฒน์ หรือแอสซัน ประชาสัมพันธ์งาน ST Summer Sale ครั้งที่ สิบสี่ ลดพิเศษสุดๆ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าตัวละ ห้าสิบ บาท เริ่มต้นก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง จี คิว Mac Jeans Bowie Jeans David Jones Polo Beverly Hills Crocodile Snoopy แบรนด์เสื้อชั้นนำมาวิน เสื้อมัดย้อมสวยๆ สไตล์สงกรานต์นะคะ เพื่อที่จะเอามาลดราคา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านชุดชั้นในก็จะมีวาโก้ ซาบีน่า เวียนนา รองเท้าจากเฮฟวี่จากแบรนด์เคสวิส อาดิดาส สินค้านำเข้าส่งออกค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีเครื่องครัว เฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้าน น้ำหอม สินค้าชั้นนำอีกมากมายขนมาให้คุณเลือก ยังมีร้านอาหารบรรยากาศชิลๆ ผลไม้มะม่วงและทุเรียน มาจัดจำหน่ายบนพื้นที่ สามสิบ ไร่ พลาดไม่ได้นะคะ ฉลองสงกรานต์สุดมัน ยี่สิบ มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาไปจนถึง สาม ทุ่มเลยนะคะ ทุกวันที่สี่แยกศรีเทพา ถนนเทพรักษ์ กม สี่ ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ท่านใดสนใจจองพื้นที่สำหรับสินค้าอุปโภคบริโภค โปรดติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด เก้า หก สาม แปด ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแอสซันนะครับกับงานนะครับผม ST Summer Sale นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะคู่ค้าของเรานะครับที่ร่วมกันจัดงาน ST Grand Sale ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วครับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผู้ประกอบการจึงอยากจะกลับมาจัดจำหน่ายสินค้าอีกครั้งนะครับลดตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเสื้อตั้งแต่ตัวละ ห้าสิบ บาทในงานนี้มีให้จับจ่ายใช้สอยแน่นอนนะฮะสวยงามด้วย เริ่มต้นนะครับก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง จี คิว นะครับผม Mac Jeans ครับ Bowie Jeans Davy Jones Polo Beverly Hills โอ้โห แล้วก็มี Crocodile นะครับ กับ Snoopy ก็ด้วยนะครับ มาล่าสุดแล้วก็ยังมีเสื้อผ้าจากการเมนชั้นนำของเมืองไทยอย่างมาวินนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าเสื้อมัดย้อมสวยๆ สไตล์สงกรานต์น่ะเอามาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น ห้าสิบ บาทก็มีนะครับ และก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็จะมีพวกชุดชั้นในวาโก้นะครับผม เอ่อทางด้านของซาบีน่าเวียนนานะ แล้วก็ยังมีรองเท้าเฮฟวี่นะ K-Swiss อาดิดาสน้ำหอม สินค้านำเข้าส่งออก และยังมีทางด้านของอาหารนะฮะที่บริเวณริมน้ำนะครับผม ซึ่งบรรยากาศปีนี้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไอเย็นๆนะ เวลาเรามากินข้าวนะครับ ก่อนที่เราจะช้อปปิ้งต่อเนี่ย มันยังมีทางด้านของลานเบียร์ มีเพลงให้ฟัง แล้วก็ยังมีนะผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกับ มะม่วงด้วยนะ ที่เขาบอกว่าเขาเอาของที่เกรดส่งออกเนี่ยมาขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับผม ก็ มาพบกันได้นะครับที่สี่แยกศรีเทพา จังหวัดสมุทรปราการนะครับ กับงาน ST Summer Sale ครั้งที่ สิบสี่ ปีนี้นะครับ เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะ เราจัดมาจริงๆเนี่ยเกือบ สามสิบ ปี เราจะจัดแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับ เริ่ม สิบ โมงเช้าถึง สาม ทุ่มทุกวันนะครับ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยในงานของเราเอ่อเงิน หนึ่งพัน บาทของคุณนะครับ สามารถจะซื้อของได้มากเลยครับในงานนี้ครับ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาถึง เก้า เมษายนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ